3 1 3 4 42
ต้องเริ่ม
หนึ่งมาโตเอาเจ้าวันนี้น่ามาเด็กตั้งแต่
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วอะไร
ไม่ต้องรีบพูด
คำตอบอยู่ตรงนี้แหละ
ตัวเต่าแล้ว
เราดุงเราตั้งหาเราตรงเราหนูปอปลามาปอปลาบอพึ่งปอปลา
7 1 7 7 2
ปลา
4 7 3 21
เผา
บอสมปลา
21
มาว่าว่าเกี้ยว
ใส่2ทบ1
ลอลิง
ไม่ใช่
เจ้า
ไม่ใช่ใส่
เรือเรียกหนาว
ทบ
เรือดู
ใส่1ทด2
เดี๋ยวหนูจะ
ไม่ต้องรีบพูดครับ
3 1 3 3 2 3 1 3